โอเคนะผมยังขอกลับมาดีนะท่านผู้ชมท่านเลยนะวันนี้ก็พบกับผมนะ SunkunG Gaming นะแล้ว แล้ววันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft เนี่ยเอาชีวิตรอดกับม้าน้อยแข่งนี่นะผมเทปแข่งนี้มีชื่อว่า Sugar Pack นะผมสามารถดาวน์โหลดได้ทาง เอ็ม ซี พี Master ทั่วไปนะครับผมนะ Sugar Pack ก็นะอ๋อ มาม้ายังอยู่ม้ายังอยู่ดีมีสุขเหมือนเดิมนะ โอ้โห ดูไม่ออกเลยครับอันไหน wheat นะ ไม่ออกเลยอันไหน wheat โอ้นึกว่าไอ้นี่ซอมบี้เลย <laughs> นี่มันคือ เอ็น พี ซี นะโอเควันนี้นะฮะอ่ามาปรับแต่ง texture pack นิดหน่อยนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่า ผมไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้อะไรลง texture pack หายไปนี่ผมไม่รู้เรื่องเลย อันนี้คืออะไรวะ ฮะ โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยนะ โอเค iron stone pickaxe แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ฮะ โอ้โห ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขอไปไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเมืองหน่อยนะ เดี๋ยวเราขออืออันนี้คือ stone ของมึงเหรอเฮ้ยอันนี้เหรอคือ cobblestone ไม่เป็นไรโอ้โห แหมกูเห็นดาบ iron นี่อือหือ อันนี้คือดินใช่ไหม ถ้ามึงจะทำมาได้กวนตีนขนาดนี้นะ ไอ้นี่มัน sugar pack จริงๆครับผมน้ำตาล โลกน้ำตาล นี่คือ stone นะ ที่เหลือนี่คือดินนะฮะโอเค อืม อะไรอะ อะไรอะเนี่ยอันเนี้ย เอาเดิร์ด แล้วอันนี้อะไรวะ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น โอ้กูรู้แล้ว มันคือ เอาไปตกแต่งบ้านดีไหมกาเวล สวยดีแต่ว่าพอบท texture pack แล้วนั้นแหละอือหือ โอเคนะวันนี้ไม่รู้จะมาทำอะไรดี ดึกสิ ตะลุยตามหา biome แล้วกันนะอืมเราจะติดต่อกันสอง part เลยนะฮะ ตั้งไว้อย่างนี้แหละอืมใช่ชอบมาก โหไม้ขาวนี่ไปถึงก็เป็นสีเขียว โอ้เดี๋ยวเรากลับไปหมู่บ้านของเราแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่มันสุดยอด texture pack เนี่ยแหละผมชอบ รักมากหมู่บ้านถึงก็เป็นสีชมพู ก็ดีนะฮะผมชอบเพลงพี่ตูนอยู่เอ้ยทุยผมชอบเพลงพี่ตูนอยู่พอดีนะฮะ มา new music ไปเลยครับผม ให้มันเป็นสีชมพูกูก็ชอบอะไรจริงๆเราจะเอาอะไรไปดีนอเราจะเอาม้า สุดน่ารัก ของเราไปเลยแล้วกัน เปิดสัปดาห์ครั้งแรกถุย เราจะเอา saddle ออกนะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ม้าโครงกระดูกไปนะเพราะม้าโครงกระดูก รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสำคัญแล้วนะโดยเฉพาะตัวนี้ผมตัวที่อยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหม นี่มันอยู่ไหนง่ายโอเคเรามาไปตะลุยเลยครับผมนะไม่ต้องมีอะไรมากครับผมเราไม่ต้องมีอะไรให้เสียแล้วเนาะ โอเคเราไปกันเลยรออะไรรึบรึบอืม เราจะเดินทางไปตรงนี้นะครับผม
ฮะหนู
อืม
พรุ่งนี้วันอะไร
วันเสาร์โอเค
พรุ่งนี้วันเสาร์เหรอครับ
โอเคเอ้ยชุบกระโดดชุบชุบอืมไปแล้วเนี่ยแต่ว่าก็เปิด single player อยู่นะฮะโอ้โหดูไปหนึ่ง
หนูก็ไม่ไปเรียนดิ
เฮ้ยชุบเด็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 บ
ใช่ไหม
โอเคเอ้ยโอ้โห biome ที่เราจะหานี่ถ้าเจอ biome ไหนเราก็จะดีใจมากนะฮะเพราะว่าจะได้มาฟาร์มนั้นได้ ไป เชือกก็ผูกอยู่กับหมาโครงกระดูกซะด้วย เอ้ย อืมโอ้โห ทำไมจะอนาถได้ขนาดนี้ครับผมเราต้องใช้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มามาขึ้นอืมมาน้อย ผมต้องทำสะพานไว้จริงๆ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเดินลัดเลาะไปตรงนี้แล้วกันนะผม โอเคเอ้ยมามามาไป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 ไอ้ไอ้มา มาหน่อย ยางไปเร็วนะ พูดสำเนียงอีสานแป๊บนึงยางไปเร็วๆบักคำน้อยนะลูกเล็กเฮ้ยเฮ้ยชิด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  ไปไป มาของเราต้องการที่ไปนะ ไม่ใช่ให้พวกแกมาขวางอย่างนี้นะ เต็มเต็มหัวครับ นี่แหละมาของฉันไม่ได้ให้แกมาขวางอย่างนี้นะเฮ้ยจบ ได้เวลาทำสะพานแล้วครับ อย่าเพิ่งไปเจ้าหมาน้อยฉันทำสะพานให้นายแล้ว cobblestone ที่จริงไม่ได้จะเตรียมมาวางบล็อกนะฮะ ไป เอ้ยเร็วๆไอ้หมาหันกลับมาไอ้หมาซน ซนยังเลยมาคงกระดูก เร็ว ตื้อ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 โอ้ มีม้าตรงนี้หลายตัวเลยเนี่ยแต่โอ้มัน แต่ที่ที่เราจะมาหาเนี่ยมันคือไบโอมใหม่ ซึ่งผมจะมองออกหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย โอ้ก็แต่ละไบโอมมันเหมือนกันมาก น้ำอีกแก้ว ไม่มีน้ำได้ไหม ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ต้องทำสะพานครับผม
โกหกตอแหลไปมั้งว่าอยู่บนรถ
เฮ้ย จ้าไปกับผม เฮ้ย มามานี่ ไอ้ไอ้มาดื้อ มา ไอ้มา ให้มันตรงก่อนโอเคไป ม้าโครงกระดูกนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดื้อนะเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำนะฝนมาแล้ว
ดื้อกว่าในคอมอีกโอ้โหนี่มึงจะไม่ให้กูผ่านไปได้ให้ได้เลยใช่ไหม ไปครับผมปึ๊บปึ๊บ ยังจมครับผม
แม่ไปอาบน้ำก่อน
เฮ้ย ก็หลายคนก็เชื่อนะว่าม้านี่เป็นม้าผีนะผมเนี่ยจริงๆไม่ใช่ครับผมมันแค่กดค้างสมมุตินะกดอยู่ที่ไกลๆนะนะ โอเคมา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 นี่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 เนี่ยสมมุติผมกดอยู่ที่ไกลๆนะ อ้าวไม่ขึ้นเหรอ มันต้องกดใหม่นะ ผมไม่กดหนึ่งครั้งไงโอเค วันนี้เราจะไม่เจอไบโอใหม่เลยเหรอ มาน้อย หมดหวังนะมา มาที่รักของฉันโอ้จุบอืม เฮ้ยจุบจุบอืมโอ้ย เดี๋ยวผมกะว่าจะเอาไปเคลียร์นอกรอบเพื่อหาทางกลับบ้านอยู่นะครับเนี่ย โอ้ตอนนี้นี่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะ ใช่ ดูเหมือนมันจะไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยชึบ เออ เออ เราเจอหมู่บ้าน เราเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับมี blacksmith ไหมมีด้วยโอ้โหแล้วหมู่บ้านนี้มันอยู่ข้างข้างข้างใน แล้วกูจะไปยังไงอะ เอาฝังไปเลยแล้วกัน เอาเนี่ยจอดอยู่ตรงเนี้ยแหละอืมฝังแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยบล็อกหมด โอเคขังม้าไว้ตรงนี้แหละ ไม่มีบล็อกด้วยแหมคิดได้ครับผม มากูเอาอย่างนี้ก็ได้ในทีแหละ อย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มของนะฮะใน blacksmith นะฮะว่าจะเจออะไรมั่งจะมีสิ่งดีๆให้เราหรือไม่มาลองดูกันเลย เข้าไปแล้ว แน่จะแป๊บแป๊บ บล็อกอะไรเนี่ย obsidian เจ็ดอันเองเราต้องการสิบอันนะฮะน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 ะอ่านะนะนะเอ้ยมามันออกมาได้ไงอะฮะแต่ดีนะมันไม่ไปไกลอะโอเคเดี๋ยวเราจะพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้กันก่อนดีไหม โอ้โหฟ้าก็จะตกดิน อ๋อไม่เป็นไรพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้ก่อนนะกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยออกเดินทางครับผม โอเคแล้วเราปัญหาคือเราจะเอาม้าจอดไว้ตรงไหน จะมีที่ให้เราจอดไหม เออตรงนี้ไง ร่มรื่นมากตรงนี้บอกก็ก่อน เปิดเลย วืช โอเคเป็น เลิศงามยามดีมากครับผมใช่โอเคนี่มาครับเข้ามาเลยครับผม โอเคมาเข้ามา นี่มา กูจัดไปทุกทุกอย่างที่มึงขอมากูจัดให้อืมเนี่ยแหละ ขังไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเอาออกนะฮะอืม โอเค เอา เอ็น พี ซี รีบกลับเข้าบ้านเร็ว เดี๋ยวโดนแดก อือหือเป็นอะไรที่ร่มรื่นมากครับผมก็บอก โอเค ไม่มีท็อตก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคมีท็อตไหมแถวๆนี้ มีไหมฉันถามจริง มีอยู่ดวงเดียว ออกมานี่นะไอ้ม้าลืบ หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะโอ้โหนึกว่า creeper ถ้า creeper นี่กูกูไหว้เลยจริง แมงวิ่งดัดเอ้ยอันนี้อะไรอ้าว seed seed ที่ถึงกับเป็นลูก candy กูเชื่อเลยว่าว่าเซิร์ฟว่านี้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงไม่เหมาะสำหรับผู้ชาย ท็อตเอ้ยท็อตขวัญมาทุย โอเค โอ้โห หมู่บ้านนี้เป็น อะไรที่ สุดสวิงริงโก้มากปักไว้ตรงนี้ก่อน ปักตรงนี้อีกอ่ะเอาปักไม่ได้โอเคปักไว้ตรงนี้ก่อน ก็ปักไว้ตรงขอบไม้นิดนึง นะเผื่อไว้เผื่อไว้ไงเผื่อไว้ โอเค เออกูก็ลืมเอามาเผื่อม้า ไอ้ตรงนั้นมีไหม ท็อต โอ้มีครับผม มีไหมโอ้โห อือหือ ผมเชื่อเลยครับว่าหมู่บ้านนี้นี่มันต้องทำมาแบบสุดสุดยอดนะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกไอพีเทพหรอกครับ โอเควางไว้อย่างนี้แหละ ถอดมา ถอดครับ โอเคครับ ไม่นานเดินลงไปถึงขนาดนี้ โอ้โห กูนี่อึ้งเลยนะ อืม